ย่างมาเก็บผัก กินใบบักกูด ลืมเบิ่ง ป๊าด ตำมัน ตำมันบักคักเลยบ่คั่นน่ะ ฮังบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยว คาดว่าจะมีไข่มดแดงนะนี่ เตรียมมือหื้อ ตำก็แต่บ่กัด ก็แต่ฮังบ่แตก โอ้ย เบิ่ง กองทัพมด เดี๋ยวจักหน่อยก่อน ใยมันนี่ออกสีแก่ๆ จักหน่อย เดี๋ยวสิมายองเอา นี่ เอาเศษอาหารเนี่ยมาวางไว้ให้มันกับน้ำ เศษอาหาร มันก็จะเป็นไข่ให้เรากินนะจ๊ะ ประหยัดเงิน อาหารธรรมชาติ ปลอดสารพิษ เดี๋ยวเจอกัน